สวัสดีค่ะทุกคน เด้อทุกคนตกใจนะคะ นี่ก็คือเพื่อนของเราเอง เดี๋ยวเราจะมาแนะนำเพื่อนของเรานะคะ ทีละคนเลย แล้ววันนี้นะคะ เราก็จะพาทุกคนนะไปทัวร์หรือว่าไปแนะนำสถาบันของเรานั่นเองนะคะ ชื่อว่าสถาบันสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยเย้ค่ะทุกคนเดี๋ยวเรามาแนะนำเพื่อนของเรานะคะ ทีละคนเลยแล้วเดี๋ยวเพื่อนของเราเนี่ยจะเป็นคนพาไปทัวร์ด้วยนะคะ ทุกคน จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันแต่ตอนนี้ขอแนะนำเพื่อนก่อน มาดูคนแรกเลยดีกว่าว่า คนนี้นะคะคือใครคนนี้คือใครคนนี้คือใคร
ฮะ
ฮะนี่นะคะทุกคน คนนี้ คนนี้ คนนี้นะคะ คนนี้
คนนี้ค่ะ ไม่ใช่คนนี้
พาน
ไอ้เหงา
คนแรกนะทุกคนเธอดู
เท็ดดี้
เท็ดดี้
Teddy bear ขับยาว
teddy bear นะคะทุกคนไม่ใช่ค่ะทุกคนคนนี้ก็คือเด้อเด้อนนซี่พราวนี่เองนะคะไม่ใช่นะ
โพนี่นนท์เฮ้ยโพนี่นนท์ไม่ไหว
คนนี้พายไม่ใช่นี่นะคะน้องนนท์นะคะเป็น mate ของเรานั่นเองนะคะต้องบอกกันนะคะว่าวันนี้นะคะทุกคนเราจะพาทุกคนนะคะไป
ห้องซักล้าง
ดื้อเราจะไปไหนกันคะเพื่อนนนท์
ซักผ้า
ย่อไปดูเลยว่าที่ซักผ้าของวิทย์ไลเรานะคะเป็นยังไง
ตามกันมาเลยค่ะ
Okay.
ไปค่ะ เราจะไปชั้นไหนกันคะ
ชั้นยี่สิบห้าค่ะ
มาเลย ไปค่ะเข้าลิฟต์หรือห้องซักผ้าเราอยู่ชั้นไหนนะคะ
ยี่สิบห้าค่ะ
ทำไมเราไปกดชั้นยี่สิบสี่
มันมีได้แค่ยี่สิบสี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปเดินต่อกันเนาะ ไปเลย
ที่เขาให้เราขึ้นมานะคะแบบบันไดอีกทีหนึ่งเพราะว่าอยากให้แบบนักศึกษาได้ออกกำลังกายหรือเปล่า
อาจจะใช่หรืออาจจะแบบว่ากลัวว่าจะมีผู้บ่าวนะคะ แอบขึ้นมา
เออใช่ไม่ได้เราต้อง save นะทุกคน
Okay.
นี่จะถอยหลังก่อน นี่ถึงแล้ว ห้องซักล้างนั่นเองดาแดน นี่จะเป็น
ราวตากผ้านะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นที่ตากผ้านะคะ เป็นราวเยอะแยะเลยทาเดนทาเดนทาเดน อันนี้ก็จะเป็นอะไรคะน้องนนท์
เครื่องแลกเหรียญค่ะ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันตื่นเต้นมากเลยสำหรับคนที่ไม่มีเหรียญนะคะ สำหรับคนที่ไม่มีเหรียญสามารถมาหยอดได้มันเข้าไปแล้วนะ อ้าวเหรียญมาแล้วเดี๋ยวใส่อีกนะคะ
เฮ้ย
อันนี้แบงค์ห้าสิบเนาะ
นี่มันสุดยอดมากอะน้องนนท์ เฮ้ย
ว้าว
ว้าว
ไปเราก็จะไปซักผ้ากันเนาะ
Okay.
สุดยอดเลยอ่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นเครื่องซักผ้านะคะ สามสิบบาทเท่านั้น
เครื่องนี้ว่างพอดีเลยเดี๋ยวเรามาใส่ผ้ากัน
นี่
โอเคเซล
โฆษณาหรือเปล่าคะ ไม่โฆษณาแต่อย่างใดแต่มันดีจริงๆ
ดีจริงๆค่ะ
ไป
ไปค่ะ
งา
โอเคค่ะ แล้วก็จะเอาผ้าใส่เลยนะคะ
ค่ะทุกคนเมื่อกี้ที่เราเห็นไปนะก็จะเป็นเครื่องซักผ้านะสำหรับนักศึกษาพยาบาลของเราเนี่ยค่ะทุกคน ก็คือจะมีลานแบบตากผ้าทางข้างนอกแล้วข้างในเลยนะคะนี่เดี๋ยวจะให้ไปดูข้างนอกว่าข้างนอกเป็นยังไงเมื่อกี้เราดูข้างในแล้วเนาะเดี๋ยวไปดูข้างนอกเลย และนี่นะคะก็คือ
ห้องซักล้างชั้น ยี่สิบห้า ของสถาบันเล่า
เย้ เดี๋ยวเราขอแนะนำนะคะเพื่อนของเราน่านะคนต่อไปนะคะ ให้เขาเตรียมตัวก่อนค่ะแล้วคนต่อไปของเรานะคะทุกคนนะจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะคะ คนนี้นะคะชื่อน้องน้ำขิงนั่นเองค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
โสดหรือเปล่าคะ
โสดค่ะจีบได้ไหมเอ๊ะน่ากลัว
เดี๋ยวเราจะขึ้นนะคะ ไอ จี นะคะไปติดตามกันได้เลยนะคะว่านางโสดหรือนางไม่โสดนะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวนางนะคะจะเป็นคนนะคะพาเรานะคะทัวร์ห้องของหอพักที่สถาบันเรานั่นเองนะคะทุกคน
สวยมากค่ะต้องดู
ต้องติดตามนะคะทุกคนจะเป็นยังไงนั้น
ไปติดตามกัน
ตื้อดื้อดื้อ
ตอนนี้ก็อยู่ที่หอพักนักศึกษาพยาบาลนะคะสถาบันการพยาบาลศิริราชกาชาดไทยนั่นเองนะคะเดี๋ยวเข้าไป้ดูห้องกันดีกว่าสวยหรูดูแพงแค่ไหน
เย นอ
อยากเรียนแน่นอนคนจะอิจฉาสวางที่อื่นอิจฉา
มาเร็วๆทุกคนนี่
อันนั้นก็คือชั้นวางของ
วางอะไรได้บ้างคะคุณน้ำขิง
วางหนังสือวางครีมวางอะไรได้หมดเลยค่ะ
อุ้ยอันนี้อันนี้อันนี้เตียงใครคะ
อุ้ยเตียงคุณดาว เรียบร้อยขนาดนี้ต้องเตียงคุณดาว เรียบร้อยมีโต๊ะกับโต๊ะ
อันนี้โต๊ะนะคะ
เขียน โต๊ะเขียนหนังสือก็เรียบร้อย อันนี้ก็คือเมดนะคะก็อยู่ติดกัน
นี่ อันนี้ก็คือเพื่อนมารวมห้องกัน
มีคนนั่งเล่นอยู่ตู้ตู้เสื้อผ้าก็คือด้านนี้นะ
นี่ตู้เสื้อผ้านะคะอันนี้ เราเราเราจะเปิดแป๊บเดียวนะคะ ไอ้เหี้ย
กูเปิดกูเปิดดีกว่า
เออมึง
กูเปิด หนึ่งสองสาม
Run. ไม่มีแสงไม่มีแสงนี่
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวแด้ ปิดแล้วนะคะ
ข้างบนก็วางของได้นะ
นี่ข้างบนก็จะมีชั้นวางของเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็สามารถวางทุกอย่างได้เลยนะ บึ๊บ อ่ะฟึบฟึบ นี่นะคะและนี่ก็คือเพื่อนๆของเรานั่นเอง
เตรียมตัวก็
แรม ชื่ออะไรคะคุณน้องคะ
น้องๆค่ะนี่นาเอง
เดี๋ยวเราจะมี ไอ จี นะคะ ใครที่อยากรู้ว่าโสดหรือไม่โสด
ติดตามดูว่าโสดหรือไม่โสดนะคะ
ได้
เป็นปริศนาไว้ก่อน
ก็คือไป follow กันเองนะคะ
ข้างหลัง
อันนั้นจุดนี้นะคะเมคของเราเอง อีกเตียงหนึ่งนะคะ ตอนนี้เพื่อนอ่ะเพื่อนเพื่อนไปไหนนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน
นี่เป็นห้องน้ำนะคะห้องน้ำ
นี่
คือห้องน้ำแบบดีนะคะมีฝักบัวให้
ดีมาก
น้ำที่ไหลตลอดไหลตลอด
ไหลตลอด ไหลแบบพืดๆนะ อันนี้ก็จะมีแบบว่าที่แขวนให้ด้วยนะ คือดีมาก
อันนี้ห้องส้วมนะคะ
เฮ้ยก็จะเป็นกระจกเนาะเฮ้ยกระจกคือสวยนะ เอาดี
มาก
อันนี้คือของห้องน้ำ เราตากผ้าเราก็จะมีวิวด้วยทุกคน จริงๆมันดีจริงๆทุกคน
ต้องมานะคะต้องมาเรียนนะคะบอกเลยว่าดีมาก
แอร์เนี่ยแอร์นะคะ
ใหม่อ่ะแบบเฮ้ยโหเพิ่งแกะอ่ะ
แบบ เย็นอะ คือกำลังดี
คือแบบดีอ่ะไฟแบบปังอ่ะ
ปังรอบ
สว่างอ่ะ
อันนี้ก็มีพัดลมให้สองตัวนะนี่มันดีจริงมันดีจริงอ่ะมีไฟหัวเตียงด้วยนะเดี๋ยวเปิดให้ดู
อาเชีย
นี่จะมีไฟแบบนี้นะคะทุกคนอ่ะไหนขอฝากถึงน้องๆสิคะคุณน้ำขิง
อะค่ะน้องๆนะคะที่อยากเข้ามาที่นี่นะคะก็มีหอพักให้อยู่ฟรีนะคะมีแอร์แล้วก็มีพัดลมเตียงก็
อ่า นะ คือดี
นอนสบายสบายแบบ
ที่สุดค่ะ
เฮ้ยไม่มาคือแบบเฮ้ย
เฮ้ยไม่พลาด เพื่อนคนนี้สวยที่สุดในกลุ่มแล้วรองจากเรานะคะ
เราอีกคนนะคะ
เราเออ